อสังหาริมทรัพย์ไม่มีวันตาย โอกาสเปิดสำหรับพวกเราเสมอ ทำเลดีราคาได้ดีไซน์โดน เขาก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ นั่นคือโอกาสของรายเล็กครับ ในทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่สำหรับคนที่พร้อมเสมอ เพราะอสังหาริมทรัพย์เป็นปัจจัย 4 ที่คนขาดไม่ได้ โดยเฉพาะในยุควิกฤตแบบนี้บ้านที่เป็นแนวราบยิ่งมีความจำเป็นมากขึ้น ดังนั้นเราต้องจับจุดให้ได้ว่าโอกาสมันซ่อนอยู่ตรงไหน เก่งคิดฉลาดลงทุน by CPAC Smart Structure วันนี้ผมจะให้ความกระจ่างในหัวข้อที่ว่าในวิกฤตยังมีโอกาสลงทุนอสังหาได้แม้ในช่วงที่เศรษฐกิจขาลง สมัยก่อนนี้ผมเริ่มจากการเป็นแค่เด็กเลี้ยงควายหลังจากจบป .6 นะครับ และหลังจากนั้นก็มาเรียนการศึกษานอกโรงเรียน แล้วก็เรียนตาม step จนกระทั่งจบปริญญาตรี แล้วก็ไปทำงานเป็นลูกจ้างเป็นเซลแมน แล้วก็มาทำธุรกิจวันหนึ่ง เราก็มีทั้งอพาร์ตเมนต์ให้เช่า แล้วเราก็มีการสร้างบ้านขายจนกระทั่งมีหมู่บ้านจัดสรรเป็นของตัวเอง ความสำเร็จในชีวิตของผมจากศูนย์จนกระทั่งถึงวันนี้ ผมก็ถ่ายทอดเป็นประสบการณ์ออกไปในรูปของการให้ความรู้ผู้คนผ่านการสัมมนาหลายพันคนจนกระทั่งเกิดเศรษฐีอสังหาหน้าใหม่อีกหลายร้อยคนนี่คือสิ่งที่ผมทำมาจนกระทั่งถึงวันนี้ครับ อสังหาริมทรัพย์ไม่มีวันตาย ตราบใดที่มนุษย์ยังเดินอยู่บนดิน นอนอยู่บนเตียง ไม่ได้ลอยอยู่บนอากาศ โอกาสเปิดสำหรับพวกเราเสมอ คนหลีกเลี่ยงในการใช้ชีวิตร่วมกันในการใช้ส่วนกลางร่วมกัน โดยเฉพาะคอนโดมิเนียมคนจึงวิ่งหาแนวราบบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆบริษัทเนี่ยที่ทำแนวสูงปรากฏว่า oversupply หลายๆจุด แล้วก็คนเริ่มหนีมาสู่แนวราบดังนั้นโอกาสที่บ้านแนวราบเนี่ยจึงเป็นโอกาสของรายเล็ก เพราะว่ามันจะเจอ real demand ความต้องการบ้านของคนมีอยู่เสมอ คนจะมีรายได้เพิ่มทุกวัน คนจะมีครอบครัว คนอยากจะมีอิสรภาพ อยากจะมีที่อยู่ที่เป็นหลักแหล่ง ดังนั้น demand หรือความต้องการมันเกิดขึ้นอยู่เสมอ อันนี้เขาเรียกว่า real demand เราหาจุดนี้ให้เจอแล้วกัน คือเรื่องราวของการที่เราไม่ได้ใช้ทุนก้อนใหญ่ เราไม่มีค่าดำเนินการที่สูง วันนั้นที่เราลงทุนเล็กๆ 3 หลัง 5 หลัง 7 หลังเราสามารถลงทุนได้ ซึ่งเจ้าใหญ่เขาไม่ลงแน่นอน เนื่องจากว่ามันไม่คุ้ม ทำเลดีราคาได้ดีไซน์โดน เขาก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ นั่นคือโอกาสของรายเล็กครับ ดังนั้นการที่เราอยู่แนวสูง ซึ่งมันจะมีส่วนกลาง มีพื้นที่ที่เป็นล็อบบี้ ลิฟต์สวนสาธารณะที่ใช้ร่วมกันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดโรคติดต่อที่เป็นวิกฤตที่ร้ายแรงในช่วงนี้ แต่รายเล็กของเราเนี่ยที่ทำเป็นบ้านเป็นเดี่ยวเป็นหลังหลังหลังนี่คือสิ่งที่ผู้คนกำลังต้องการ รายเล็กของเราได้เปรียบในจุดที่ว่าเรายังมีโอกาสมีช่องว่างอีกมากมาย โดยเฉพาะที่ที่มันเป็นแปลงเล็กๆ รายใหญ่เขาไม่จับ แต่พวกเราเป็นรายเล็กเนี่ยนี่คือโอกาสของพวกเรา ในภาวะวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะโควิดเนี่ยมาทำให้วงการอสังหาริมทรัพย์รู้สึกสลดหดหู่แล้วก็หลายครั้งจะมีคำว่าความหวังพังทลายแต่พวกเรารู้ไหมว่าโอกาสมันซ่อนอยู่ อย่างเช่นลูกศิษย์ผมคนหนึ่งที่เขาเริ่มต้นจากติดลบ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาเริ่มสร้างจากหลังเล็กๆ ทุกวันนี้เขามี 9 โครงการมูลค่าโครงการ 1,056 ล้านบาท ใช้เวลาแค่ 3 ปีกว่า นี่คือโอกาสจากรายเล็กที่เติบโต อีกคนหนึ่งก็เป็นแค่พยาบาล แต่ทุกวันนี้เขาเป็นอิสรภาพ ก็เริ่มต้นจากแค่คอนโดไม่กี่ห้อง แล้วก็มาสร้างขายไม่กี่หลังจนกระทั่งเป็นเจ้าของโครงการ นี่คือรายเล็กของเราที่มีโอกาสเติบโตคำว่าวิกฤตคือมันมีสถานะที่เลวร้ายกับคนคนหนึ่งแต่ว่าเมื่อเกิดกับคนคนหนึ่ง มันต้องมีคนคนหนึ่งได้ประโยชน์ดังนั้นเราจะพลิกตัวเองยังไงจากคนที่เสียประโยชน์ให้เป็นคนที่ได้ประโยชน์หรือได้โอกาสจากวิกฤตในครั้งนี้นะครับ การที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นั้น เราจะต้องโหยหาความรู้แล้วก็เสาะแสวงหาช่องทางในการลงทุน เมื่อเราพบโอกาสแล้วเราก็วางแผนและลงมือทำทันที องค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนั้น ผมอยากจะใช้คำว่าเป็นเรื่องของความรู้คู่ connection หรือ 4+1 องค์ความรู้ด้านการจัดการเป็นภาพรวมทั้งหมดในการที่จะประสานงานฝ่ายต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อที่จะบริหารจัดการให้โครงการเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เรื่องของการเงินต้องรู้แหล่งระดมทุน เอาทุนมาจากไหน แล้วพอดังนั้นเราก็ไปศึกษาเรียนรู้ในการใช้ทุนนั้นให้เกิดประโยชน์ให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด อะไรก็แล้วแต่บนโลกนี้ถึงแม้จะดีขนาดไหน แต่ถ้าคนไม่รู้ก็ไม่เกิดการซื้อขาย ดังนั้นความรู้เรื่องการตลาดจึงเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญที่พวกเราจะต้องศึกษาเรียนรู้เป็นคุณสมบัติข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง นี่คือหัวใจหลักที่สำคัญของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ คือการก่อสร้าง การก่อสร้างเป็นช่วงที่ใช้ทุนมากที่สุด ดังนั้นในช่วงนี้มันมี lead time มีช่วงระยะเวลา มันมีความเสี่ยงเข้าแทรกซ้อนมากที่สุด ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทำให้พวกเราสะดวกสบายในการลงทุนมากมาย ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่พวกเราจะต้องหาคือเรื่องของ connection หรือว่า partner หรือว่าหุ้นส่วนที่สำคัญในการทำธุรกิจ หากพวกเราพบปัญหาที่ทำให้เครียดวิตกกังวล สาเหตุเนื่องมาจากงานก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณที่บานปลาย เรื่องระยะเวลาที่ไม่เสร็จตามกำหนด เรื่องคุณภาพงานก่อสร้าง เรื่องผู้รับเหมาที่ทิ้งงาน ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งตบตีกัน และโดยเฉพาะตอนนี้เรื่องปัญหาแรงงานต่างชาติก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้เนื่องจากติดเรื่องของโควิด ถ้าวันนี้คุณกำลังมองหาหุ้นส่วนที่สำคัญในการที่จะทำให้งานก่อสร้างของคุณง่ายขึ้น ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น คุ้มค่ามากขึ้น CPAC Smart Structure คือคำตอบครับ
CPAC Smart Structure เรามีสินค้าและบริการระบบ Precast เหมาะสำหรับที่พักอาศัยทั้งในแนวราบและแนวสูง ในแนวสูงได้แก่คอนโดมิเนียม หอพัก และอพาร์ตเมนต์ ส่วนในแนวราบได้แก่บ้านพักอาศัย ทาวน์เฮาส์ ตอนนี้เรามุ่งเน้นกระจายสินค้าและบริการของเราสู่ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ SME รายย่อย CPAC Smart Structure ได้นำนวัตกรรมการผลิต Precast คอนกรีตสำเร็จรูปจากยุโรป และเราได้นำเทคโนโลยีการออกแบบระดับสากล เรามีทีมงานวิศวกรผู้ออกแบบและผู้เชี่ยวชาญการบริหารงานก่อสร้าง ที่ให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นโครงการจนจบโครงการ เรียกได้ว่าร่วมหัวจมท้ายกับท่านได้เลยครับ เพราะเราถือว่าเป้าหมายของท่านคือเป้าหมายของเรา ความสำเร็จของท่าน คือความสำเร็จของเราครับ
พูดมาสักขนาดนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงประเด็นสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็นักลงทุนหน้าใหม่ ผมชักอยากจะเข้าไปชมขั้นตอนเครื่องจักรกระบวนการผลิตที่บอกว่าเป็นระดับสากลด้วยนะครับพี่
ได้เลยครับอาจารย์ ตอนหน้าผมอยากจะขอเชิญอาจารย์ ไปเยี่ยมชมโรงงาน Precast ของเรา ที่มีเทคโนโลยีทันสมัยระดับโลก มันจะช่วยให้อาจารย์มั่นใจมากขึ้นแน่นอนครับ วันนี้ผมจะพาชมโรงงาน Precast ที่ได้มาตรฐานระดับโลก ติดตามรายการเก่งคิดฉลาดลงทุน by CPAC Smart Structure ได้ทาง YouTube Channel ของ CPAC และอย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ ต่อไปด้วยนะครับ